พระเจ้าอชาตศัตรูเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสารและพระนางเวเทหิ ขณะพระเจ้าอชาตศัตรูยังอยู่ในครรภ์ พระนางเวเทหิแพ้ท้องรุนแรง ใจคิดว่าอยากดื่มโลหิตจากพระพาหาขวาของพระราชา จึงซูบผอมซีดเซียว พระเจ้าพิมพิสารให้หมอใช้มีดทองกรีดพระพาหารองเลือดด้วยจอกทองคำเจือน้ำให้พระนางดื่ม พระนางได้ยินคำทำนายเนมิตกาจารย์ว่าโอรสในครรภ์จะเป็นศัตรูแก่พระราชา และจะปลงพระชนม์พระราชา จึงคิดทำลายครรภ์ไปบีบท้องในอุทยานหลายครั้งแต่ไม่ตก พระเจ้าพิมพิสารทรงสืบรู้จึงห้ามและประทานอารักขาว่าเด็กยังไม่รู้ว่าเป็นชายหรือหญิง
นี่เป็นโทษใหญ่
จะกระจายไปทั่วชมพูทวีป พระนางยังปักใจว่าจะฆ่าลูกเมื่อคลอด แต่ครั้นถึงเวลาเจ้าหน้าที่อารักขานำกุมารออกไปก่อน ภายหลังเมื่อกุมารโตแล้วจึงนำมาให้พระนางเห็น ครั้นเห็นหน้าความเป็นแม่ก็เกิดขึ้น ไม่สามารถฆ่าลูกได้ และต่อมาพระเจ้าพิมพิสารแต่งตั้งเป็นอุปราช พระเทวทัตอยากมีบริษัทมาก อยากได้ลาภสักการะ จึงคิดแสดงและใช้อิทธิปาฏิหาริย์ทำให้อชาตศัตรูกุมารเลื่อมใส จนกุมารเสด็จไปบำรุง
ชอบฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกแบบสรุปให้เข้าใจง่าย ให้กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานนะคะ